11ครับ
เหมือนกันครับริซิม ไม่ธรรมดาครับ แต่ก็ถือว่ามี
แม่มียักษ์สุกเอาก้าวแล้วตั้งปักศอก เล่นของมีคมขู่ครับมาฟันเข้าไป
โอ้แล้วตัวแกขาวอย่างนี้เลยครับริซิมครับโดนอะไรนี่เดี๋ยวมันจะเป็นสีแดงแม่พอเมืองเพชรนี่ส่วนใหญ่จะมีนักมวยหญิงนะครับแต่ว่า นี่คือนักมวยชายของค่ายพอเมืองเพชรครับของคุณภูมิไทยไม้แก้วหรือว่าคุณเล็กเมืองเพชร โอ้ดูครับดูลากดู
เป็นทุกลูกครับชาวต่างชาติอังกฤษรายนี้
โอ้ย
อาจจะ ยังไม่มีแรงส่งจากหัวไหล่
แม่เดินกะจ้วงกะน็อกเลยนะครับวันมีชัยครับแต่ต้องระวังโดนสวนนะครับ
ดูทักษะการต่อยหมัดนะครับออกเป็นหมัดครอสหมัดขว้างซะมากกว่าครับนี่ครับ นี่ครับพอเขาดึงโยกหลบนิดเดียวนี่
นี่นะครับมาเอาแข้งดีกว่า
หยุด แม่
กับอังกฤษ โอ้โห ต้องมาดูครับวันมีชัยถ้าต่อยแบบตั้งรับนี่จะทำได้ดีไหม พอตะวันครับขึ้นก้านคอ ดูเหมือนว่าริซิมจะไม่กลัวแล้วครับ เดินขู่แล้ว ปล้ำวงในครับ
แม่ น่าครับโดนแล้วครับโดนขวาอีกทีหนึ่ง นี่ครับ โดนก็โดนเยอะครับริซิมแต่ว่าแม่อยู่ที่วันมีชัยแล้วครับ โอ้ยเคาะรู้เลยครับเริ่มเคาะชายโครงแล้วครับ เดินเคาะชาย
ช็อตหรือว่ามาตัดตับเลยครับถ้าเป็นภาษาฝรั่งเขาบอกทนไม่ได้ครับถึงกับหยุด นี่ครับเบิร์นแข้งซ้ายก็ยังไม่สะเทือนครับ โอ้โหหมัดซ้ายเต็มหน้าครับต้องกอดเลยครับ
หมดเลยครับ
โอ้โหโดนอีกแล้วครับโดนตั้งแต่ต้นยกแล้วครับวันมีชัย ต้องขยับขู่ครับต้องทำให้ริซิมนี่มีปัญหาบ้าง นั่นแหละครับ ต้องออกบ่อยๆออกก็เยอะแบบนี้ ไปครับ
ครับพยายามฮึดขึ้นมาครับยกนี้ของ วันมีชัยครับ
โอ้โห
โอ้ยหลบขวาเจอซ้ายครับ
ยังสุดหมัดครับ นี่ครับเดินต้องเดินให้เต็มสูบเลยครับวันมีชัยครับ
ครับพยายามจะชวนทะเลาะนะครับเล่นวงใน แข่งไม่ถึงครับ นะครับโอ้นี่ครับเฉยๆครับแบล็คลิซิมเนี่ยครับเดินบังให้เตะครับ เตะติดท่อนแขนมันโดนแบบนี้นะครับเปรี้ยไปเหมือนกันครับ นี่ครับจับเตะแล้วโหนเลยครับ ดูครับครอสซ้าย โอ้โหแยบครับเต็มปากเต็มหน้าครับนี่ครับประโยชน์ของยางกันฟันนะครับ ไม่มียางกันฟันนี่เผลอๆ เขื่อนข้างหน้านี่ไปหมดครับปากคอแม่ ไม่ต้องกลับไปกินน้ำพริกปูปลาร้าเลยครับเปี้ยงเข้าไปครับนี่ครับ โอ้โหดูครับ
โอ้โหเป็นวันมีชัยพอเมืองเพชรครับเจ้าตัวยังทำหน้าเหรอหราเลยครับ ไม่เป็นไรครับวันนี้เอาชนะริซิมไปได้ครับ